ก่อน เริ่มเฮิบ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 เซตแรก1 นาที พร้อม ไปเฮิบไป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 เฮิบเฮิบโอเคไปไปไปต่อต่อให้เร็วเคลื่อนที่เร็วหน่อยเคลื่อนที่เร็วหน่อยเคลื่อนที่เร็วหน่อยเคลื่อนที่เร็ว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 เร็วดีดีดี20ไปเฮิบเฮิบหนึ่งเฮิบเฮิบเฮิบสองเฮิบเฮิบสามเฮิบเฮิบสี่เฮิบเฮิบห้าเฮิบเฮิบหกเฮิบมาเจ็ดเฮิบมาแปดเฮิบมามาเก้าเฮิบมา10เฮิบมาเอ็ดเร็วเร็วแรงจะตก12เฮิบเฮิบตัวที่3เฮิบ14เฮิบมา5เฮิบมา4เฮิบมา3เฮิบมา2เฮิบมา1เฮิบมาโอเค เยี่ยมปู พอแปรบอลได้แล้วคราวนี้ก็ฝึก ให้ตัวเองเคลื่อนที่ให้เร็ว ฮึบฮึบหนึ่งฮึบฮึบสองฮึบฮึบ เห็นไหม เติมหยิบเติมให้หน่อย หยิบถุงมือให้หน่อยเห็นไหมกลับมามาฮึบ มามาสองต่อต่อฮึบมาสามฮึบมา สี่มามาปาดเลยทีเดียว ฮึบมาดีฮึบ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 มาไปเร็วฮึบหกฮึบไปไปฮึบ เจ็ดมารอฮึบ ฮึบไปฮึบมา ฮึบดีฮึบไปฮึบ มาต่อต่อแปดฮึบปาด ฮึบปาด ต่อต่อฮึบเก้า ฮึบต่อฮึบ10มามาฮึบต่อ11ดีมากดีขึ้นฮึบ12ฮึบมา13ดีฮึบ4ปาดไปก่อนมา ต่อต่อต่อฮึบมา5ฮึบไป16ฮึบไป7ดีฮึบไป8ดีมากฮึบไป19ดีมากซ้ายฮึบ โอเค ฮึบไปปาด สวยมามาฮึบมามามาฮึบไปไป
แค่เป็นลมอย่างเงี้ย
ฮึบฮึบสวยมากครูไปไปเดินดีฮึบมาดีฮึบไปปาด มา ยกหน่อยเพิ่มยกตัวหน่อยเพิ่มมานี่เพิ่มตัวที่นี่นี่ต่อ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 อีกทีหนึ่งเพิ่มมามาปาดเพิ่มมามาเฮ้ยระวังล้มไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรฟูใจเย็นใจเย็นต่อต่อต่อ
เสาเนี่ยเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อบอลมันกลิ้งหลบ
เพิ่มมามา ดี
เพื่อเดี๋ยวจะหน้าทิ่มเสา
เอ้ยใจเย็นใจเย็น พยายามปูนี่ใช้นี่ถ้าใช้อย่างเงี้ยบอลมันจะไม่ติด แต่ถ้าใช้อย่างเงี้ยมันจะติดอย่างเงี้ย นี่เลยยื่นเท้าออกมา นอกปึ๊บปาดเยี่ยวปาดเยี่ยวปาดเยี่ยวใช่ไหมมันจะไม่ติดเท้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะไม่สิไปพร้อมไปปึ๊บ
แล้ว หนึ่ง
นะมามาต่อปึ๊บมาสองปึ๊บปึ๊บสามไปไป
พูดว่าไปกันแล้วกลับบ้าน
ปึ๊บ สี่ต่อต่อปึ๊บมาปึ๊บมาหกปึ๊บไป มาปึ๊บ เจ็ดปึ๊บมาแปดปึ๊บไปไปปึ๊บปึ๊บเก้าต่อต่อปึ๊บ10ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งปึ๊บมาขึ้น เอามาให้ได้ โอเค ยิงเบิ้ลให้ยิงเบิ้ลมา เฮ้ยตรงเลยเอาไหมพอปึ๊บมาปีมายิงปีมายิง โอเค นี่นะเดินกลับมาที่เดิมรับบอล มา2 6 8เฮ้ยมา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 ครับต่อเลยคนละลูกเลย เดินให้ไว เดินขึ้นหน้าถอยหลังเดินขึ้นหน้าถอยหลังเปลี่ยนกันเลย ขอประตู พร้อมยัง เอ้ภูพร้อมใส่เต็มข้อแล้วเต็มแข้งไปไปไปยิง โอเคต่อต่อต่อปึ๊บเบิ้ลปึ๊บไปไปไปปึ๊บ ดีให้ดีให้ดีให้ดีเก่งก็ตามหน่อยมามามาไปเร็วเร็วปึ๊บดีมากต่อต่อเยี่ยมประตูปึ๊บมามาไปไปไปยิงยิงยิง ดีมากสวยสี่ใบสี่ใบสี่ใบปึ๊บเบิ้ลกระแทกมากกระแทกหน่อยกระแทกหน่อยไปเร็วปึ๊บเยี่ยมมากประตูดีมากพ่อมามาปึ๊บไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยไม่เป็นไรต่อต่อปึ๊บเลยมา ไปเร็วเร็วเร็ว โอเคต่อต่อต่อซ้าย มามาเบิ้ลเร็ว ปึ๊บไปไปไป เยี่ยมเข้าบางอย่าง มาปึ๊บปึ๊บไปไปเร็วปึ๊บออกออกออกแค่นี้เข้าได้ไหมไม่ต้องไปยิงมันแรงปึ๊บมามามาปึ๊บ เฮ้ยออกออกปึ๊บมามาปึ๊บ ไปข้างหน้าหน่อย ออกปึ๊บมามาปึ๊บ โอ้โห ต่อต่อปึ๊บมา ปึ๊บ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 โอ้โห มาเข้าเปล่าเข้าลูกมึงเปล่า ปึ๊บ มามา ปึ๊บ สุดท้ายมามา ปึ๊บมา ปึ๊บใคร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 ยิงรัว พร้อม ไปปึ๊บ เอ้ไปไป เยี่ยมมากสวยมามามา ปึ๊บ มามามาไปสปีด ดีมากสวยมากประตูดีปึ๊บ มา ไปไปไปโอที โอเคสามมา ปึ๊บเปิดปึ๊บไปไปไป ปึ๊บ โอเคมาสี่ ปึ๊บมา ปึ๊บไปไป ห้าเยี่ยมมากประตูสามไปปึ๊บ ไปสปีดต้องเร็วกว่านี้ นี่หก ปึ๊บมาสองไปปึ๊บไปไป เยี่ยมมากเจ็ดสุดท้าย มามามาเร็วพูเร็วปึ๊บปึ๊บมามาไป โอ้ย สี่หกแปดโอเคพร้อม มาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยไม่ติดตั้งแผล ต่อต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปไป ปึ๊บเฮ้ยได้แต่มองไม่มอง ปึ๊บไปไป ปึ๊บ โอ้โห สาม มาปึ๊บ โอ้ สี่มาปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่แรงจังวะ ปึ๊บ ปึ๊บ ห้ามา ปึ๊บ ห้า หก มา ปึ๊บ เห็นไหม อ๋อ พร้อมยัง เพิ่มมา หนึ่งเร็วออกเพิ่มวิ่งมากระแทก สองดีต่อออกมาเพิ่ม สามดีต่อ เพิ่มมาเร็ววิ่งมา ดีมา เพิ่ม นี่แท็กหน่อยเพิ่มมงมาสองใบ เพิ่ม สวยต่อ เอาให้เข้าพุ่งมง โอ้ย ไปหนึ่งปึ๊บ สองปึ๊บสามปึ๊บสี่ปึ๊บ ห้าปึ๊บ หกปึ๊บเจ็ดสี่ฟูเร็วเร็วเร็วแปดปึ๊บ เก้าปึ๊บมา10ปึ๊บ เอ็ดปึ๊บซ้ายสองดีปึ๊บ13ดีมากฟูปึ๊บปึ๊บสี่ปึ๊บ15ปึ๊บสี่ปึ๊บมาสามปึ๊บสองปึ๊บว้ายตัวที่ ปึ๊บสองปึ๊บหนึ่งปึ๊บ โอเค